สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาทำคลิปสอน มือใหม่เกี่ยวกับการทำคอมโบสายจูโดเบื้องต้นนะครับ ก็แค่พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่ก็สำหรับมือใหม่เนาะ ก่อนอื่นท่าที่เราใช้หลักๆของจูโดมันก็จะมี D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  อย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่เราจะแบบพวกตัดขาอย่างเงี้ยแบบคือเดินลงนะครับ แล้วเครื่องหมายลงแล้วก็กดตัว D แล้วก็จะมีซ้ายขวานะครับ เดินซ้ายขวาแล้วก็กดตัว D มันจะเป็นต่ออย่างนี้ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูกระเด็นปัดไกลไปอย่างเงี้ย มาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นท่าแรกก็ง่ายๆครับ ก็กด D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  แล้วก็ กด S ให้ได้ ถ้ากดบางครั้งมันก็กด S ไม่ติด บางครั้งก็ติด เดี๋ยวต้องตายก่อน โอเค เอาใหม่ เอาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม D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  ปึ๊บ จับได้ ปึ้ง แล้วถ้ามันมึนเราก็ สับต่อ สับต่อ แต่มันไม่มึน เดี๋ยวลองใหม่ ก็คือให้เรากด D D D แล้วก็ D D D เดินหน่อยหนึ่งแล้วก็กดจับอย่างนี้ครับ โอเค ถ้าติดมึนใช่ไหมครับ เราจะหักขาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็กดลง D อีกหนึ่งที แล้วก็เดินหนีนะครับ คือเราต้องฝึกจนชำนาญนี่คือก็หลายรอบนะครับ คือมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่มุมครับว่า มุมเนี่ยที่แบบลอยขึ้นอ่ะ มันลอยสูงหรือเปล่า ถ้ามันลอยต่ำมันก็จะหลุด ถ้าลอยสูงมันก็จะทำต่อได้ต่อเนื่องนะครับ ต่อมาคอมโบที่สองเลย เดี๋ยวรอให้มันเดินตามมาก่อน คอมโบที่สองเราจะเริ่มต้นด้วยการที่ อ่าเป็นซ้ายหรือขวาแล้วกด D D D นะครับมาหนึ่งสองสามให้เป็นแค่นี้ก็คือมันมันจะกดได้สี่ครั้งใช่ไหมครับ แต่ถ้าสี่ครั้งอ่ะ มันจะเป็นแบบปึ๊บ ศอกกระแทก เราต้องกดแค่สามครั้งครับ แล้วคุมจังหวะให้ดี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็คือเดิน เข้าทิศนะครับ แล้วก็เหมือนกดลูกศรซ้ายขวา แล้วก็ D D D รอบแรกเรา รอบแรกเราจะ ต่อยครบสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ กด D ครบสี่ครั้ง แล้วรอบต่อไปเราจะกดแค่สามนะครับสองสามอ่ะ อันนี้ผมกดสี่อ่ะ ผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวรอใหม่ พอตอนได้ชอบเลือดเหลือน้อย ปึ๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ครั้งสุดท้ายเราจะเป็นสี่ก็ได้ครับ เพราะว่า เรายังคอมโบไม่เก่งนะ มันก็จะหลุดเป็นไปที่สิบเอ็ดคอมโบนั่นเอง ต่อมาเป็นคอมโบที่สามนะครับ เราจะทำการ ซ้ายดีหรือขวาดีต่อยขึ้นไปครับ แล้วก็จะกด D ทีละครั้งเป็นจังหวะจังหวะนะครับ ซึ่งคอมโบนี้จะเป็นคอมโบที่ระดับค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าถ้าทำเก่งก็คือจะหลุดยากมากนะนะครับก็ แล้วเราก็สับอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดติดมึนเราก็จะสับได้อีกรอบ แต่ถ้าไม่ติดมึนแล้วก็ เราจะเลือกเราเลือกได้นะครับ ถ้าติดมึน เราจะหักขา คือเราเราสามารถหักขาแล้วเราก็สับต่อได้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้ทำคอมโบต่อให้ดูอ่ะลองคอมโบรอบหนึ่งก่อน เปิดได้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสับ แล้วก็ถ้ามันถ้าติดมึนนะครับ ก็เลือกได้ว่าสับอีกรอบ สับไปแล้วมันมึนนะครับ ถ้าสับไปแล้วมึน เราเลือกได้ว่าเราสับไปปุ๊บ ถ้ามึนเราเดินไปที่ขาครับ จับ กดตัว เอ็น นะครับ แล้วเราก็กดลงดีหนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็เดินวนออกนะครับ ประมาณนี้ แล้วส่วนสำหรับจูโดนะครับ ถ้าเกิดเราลงดีอย่างเงี้ยปุ๊บ เราจะได้แค่ สองรอบนะครับ แต่ถ้าให้คุ้มๆก็คือ เราก็เดินวนมาที่ขาครับ แล้วก็กดจับ มันก็จะหาขาแล้วเราก็ลงดีได้หนึ่งทีครับ ซึ่งวิธีนี้จะง่ายกว่า ซึ่งเมื่อก่อนตอนผมเล่น Golden Soft มันจะมีจังหวะที่เขาหักหักขากันได้สองรอบครับ แต่ว่าผมทำไม่เป็นนะ ไม่มึนสักทีเนี่ยอ่ะเวลามึนใช่ไหมครับ เราก็เดินมาหักขาครับ มาตรงขานะ แล้วเราก็ลงดีแล้วก็เดินหนี มีคอมโบนี้อยู่ ก็คือปุ๊บหันหลังครับ อุ้ยกดผิด ก็คือเราหันหลังครับปุ๊บ อ่า ผิดอีกแล้ว เราต้องหันหลังนะครับ แล้วก็แบบมันจะทำการปัดหน้า ปัดหน้า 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 ซึ่งวิธีนี้หลุดได้โดยการแบบโดนคิวนะครับ หรือกดหลบ เป็นจังหวะที่ตรงกัน ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นคอมโบที่ห้าได้นะครับ ก็คือฝั่งนี้อ้อ ฮึบ โอ้ย เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเรากัดจังหวะดีนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ก็คือขึ้นดี ถ้าผมทำหลุดอย่างเงี้ย ขึ้นดี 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 คือผม ผมไม่ได้กดตัว ตัว ตัวคีย์บอร์ดพร้อมกันนะ คือผมอยากเอากล้อง ลงที่คีย์บอร์ดนะ แต่ว่ามันมึนกว่าเห็นหน้าผมอีก ก็คือเหมือนเดิม อันนี้คือเวลาผมบอกก็คือขึ้นดีขึ้นดีคือผมกำลังแบบกด ลูกศรขึ้นแล้วก็กดตัวดี ลูกศร อ้าว ลูกศรขึ้นกดตัวดี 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 นี่ แต่ผมจะพูดว่าแค่ขึ้นดีนะครับ คืออ่ะ ขึ้นดี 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 อ้าว ไม่ได้ หลุด ขึ้นดี เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นดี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  อะไรประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับการคอมโบของสายจูโดเริ่มต้นเผื่อมือใหม่ไม่รู้ว่าจะคอมโบยังไงดี ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับจุเบจุเบ